ถามลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งว่าทำไมไม่มีครอบครัว เขาบอกว่าไม่เอาหรอก หาเรื่องใส่ตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น บอกว่าเธอก็เป็นคนสวยนะเนี่ย สวยมากด้วยนะ มีคนมาชอบก็ตั้งเยอะแยะ ไม่เอาหรอกพระอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เนี่ยพอเห็นต้นไม้ที่ กำลังพันกันไปมาแบบนี้นะ ก็นึกถึงว่าชีวิตเราในสังสารวัฏก็เป็นแบบนี้แหละโยม ก็พัวพันกันแบบนี้แหละ เกิดมาเจอกัน รักกันบ้าง เกลียดกันบ้าง กระทบกระทั่ง กระแนะกระแหน แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยชีวิตบางทีมันก็พัวพันผูกพันกันจนบางทีมันก็รื้อยากเหมือนกันนะว่า อะไรมันคือต้นสายของใบนี้ อะไรมันคือต้นสายของกิ่งนี้ เถานี้ มันพัวพันกันไปหมด งั้นบางคนเขาจึงบอกว่า ไม่เอาหรอกพระอาจารย์ มันเสี่ยง เสี่ยงกับการที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวร นะหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่คู่กรณีเดิมหรอก นะนายกฆ่านายขอ ไม่ใช่ว่านายขอจะกลับมาฆ่านายกเสมอไป พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสแบบนั้น แต่เมื่อนายกสร้างเหตุแบบใดกับนายขอ นายกก็จะต้องรับผลที่สมเหตุสมผล เป็นความทุกข์เหมือนกันกับที่นายขอได้รับกับที่นายกไปเบียดเบียนเขา งั้นที่ลูกศิษย์คนนี้เขาบอกว่า ต่อให้หนูสวยขนาดไหนติดระดับนางงามยังไง มีคนมาชอบเยอะแยะ แต่จะพยายามประคับประคองใจตัวเอง เขาบอกว่ายังไม่สัญญานะ ว่าจะไม่มีคู่ไม่มีครอบครัว แต่ว่าวันนี้พิจารณาตามหลักธรรมแล้ว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เพราะเห็นเพื่อนๆแต่ละคนที่มีครอบครัวไป ก็ ทำไมชีวิตดูเหมือนว่าทุกข์มากกว่าสุข นี่ลำพังชีวิตคนเดียวเนี่ยนะ แบกกายสังขารของตัวเองอย่างเดียวนะ แบกจิตของตัวเองดวงเดียวนะ ยังลำบากขนาดนี้ แล้วนี่ถ้าไปแบกความรู้สึกต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอีก ไม่ไหว ไม่ไหว เราไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำร้ายเรา แต่เราต่างหากที่ดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองนะ เขาบอกว่าดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองทำไม งั้นสร้างเหตุที่จะไม่ให้เป็นการเบียดเบียนกัน เพราะว่าเรามีมีขันธ์ห้าที่ต้องแบกเพิ่มขึ้น ลำพังขันธ์ตัวเองอย่างเดียวขันธ์ห้าของตัวเองเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่ามันหนักเน้อ มันหนัก แล้วนี่ไปแบกเพิ่มอีก ไม่ไหว เนี่ยเขาก็ให้ข้อคิดแบบนี้นะ ก็เห็นต้นไม้ที่กำลังพัวพัน ก็นึกถึงชีวิตที่ผูกพัน บางทีก็โกรธกัน บางทีก็รักกัน แต่มันก็ยังเป็นการผูกที่ชีวิตมันก็ยังวนๆหมุนๆกันอยู่แบบนี้ งั้นเขาพูดไว้ให้เป็นข้อคิด นะว่าชีวิต รอบตัวมีแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เราจะไปเอาเจ้ากรรมนายเวรมานอนกอดไว้ ไม่ไหว มันเหนื่อยละ หลายภพหลายชาติมันเหนื่อยมากแล้ว อ่ะก็เลยบอกอ่ะงั้นอวยพรนะ ขอให้ประคับประคองความเป็นชีวิตโสด ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เขาบอกรับรองจะต้องให้เป็นไปอย่างนั้น อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ขอเจริญพร ในครูเจี๊ยบพระอาจารย์มองเห็นอย่างหนึ่งว่าสนามของ
ครับ
เทศบาลตำบลเกาะช้าง
ฮะ
เนี่ยซึ่ง ถือว่าดีมากเลยนะ
ครับ
อยู่ติดกับโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคมของเราพอดีเลย
ครับ
เวลาแข่งฟุตบอลแต่ละทีเนี่ยพระอาจารย์มองเห็นอย่างหนึ่งคือ เขาแบ่งข้าง
แบ่งข้างครับ
แบ่งข้างแต่ทำไมเวลาพอเล่นฟุตบอลกัน คนที่แบ่งข้างกันอ่ะ
ฮะ
มันก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเนี่ย
ครับ
เห็นเขาเตะฟุตบอลไปเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน คือไอ้ฝั่งนี้เขาก็เห็นทักษะใหม่ๆของฝั่งโน้น
ครับ ครับ
ฝั่งโน้นก็พัฒนาทักษะใหม่ๆเพื่อที่จะโชว์ฝั่งนี้
ฮะ
พระอาจารย์กำลังมองถึงโลกเราในยุคปัจจุบันเนี่ย นะกลไกการตลาดของโลกอะไรต่างๆคือถึงจะแบ่งเป็นขั้ว ขั้วซีกโลกอะไรก็ตามทีแต่ว่าทุกการแข่งขันเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
ใช่ครับมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา
การแข่งขัน การแข่งขันฟุตบอลเช่นเดียวกันนะว่าเขาจะมีมีท่าใหม่ๆ
ฮะ
ถ้าเป็นเด็กๆเล็กๆของเรานู่นก็จะมีท่าพิสดารหน่อย
ครับมีทักษะ
กระโดดสองขาเตะมั่งอะไรมั่งดูท่าประหลาดประหลาด
ครับ
ก็กำลังคิดถึงว่า นะโลกที่เราแบ่งเป็นเนี่ยตรงนี้คือเส้นกลางพอดีนี่จุดศูนย์กลาง
กลางฮะ
จุดศูนย์กลาง นะเราก็จะเห็นว่าเขา มีเส้นแบ่งแต่การเป็นเส้นแบ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกัน
ฮะ
คำว่าน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ใช่ไหม ก็มันจะเกิด เกิดการเห็นความต่างแล้วก็จะเกิดการพัฒนา ทั้งมุมของกีฬาทั้งมุมของการศึกษา
ครับ
นะโดยเฉพาะครูเจี๊ยบอยู่เรื่องของการศึกษาแล้วอยู่กับเรื่องของการอบรมมีการ entertain ชุมชนต่างๆโดยเฉพาะตอนนี้รู้สึกไปอบรมผู้สูงอายุบ่อย
ครับก็จะเป็นวิทยากรให้กับผู้สูงอายุด้วย
จน เนี่ยก็
คือเตรียมตัวเองไว้ด้วย
มองเห็นว่า พอเวลาพอเราเห็นวิทยากรอีกทีมหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปแย่งงานกันหรืออะไรแต่
ครับ
เราเห็นว่าเออขอดูเทคนิคเขานิดนึงแต่เราไม่ได้ไปเรียนแบบเขาเราไปต่อยอดบางอย่างเห็นว่าดีก็เอามาต่อยอดในชุมชนเรา
ฮะ เอามาปรับเป็นของเราด้วย
งั้นเนี่ยท่านทั้งหลายพระอาจารย์กำลังมองในมุมนี้ที่ว่า เราเห็นสนามหญ้าเทียมเนี่ยนะก็ พิจารณาถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬา คนที่แข่งขันกันไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน นะเรามา อาศัยความต่างนี่แหละพัฒนาให้มันเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิด เกิดโลกการพัฒนามากขึ้น
ครับ
นึกถึงคำว่าลิษยาการลิษยา นะคนที่ คนที่เห็นว่าเขามีรถสี่ล้อ เรามีสองล้อก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลดสี่ล้อของเขาให้เหลือล้อเดียว
ครับ
มันคือการทำลาย งั้นเขามีสี่ล้อเรามีสองล้อเราก็ซื้อหาเงินซื้อรถหกล้อให้ได้
ครับ
ให้มากกว่าเขาโลกมันก็เกิดล้อมากขึ้นพัฒนาง่ายขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าหากเขามีรถสิบล้อเราก็มีรถพ่วงให้ได้
ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเขามีเก้าอี้สูงเท่านี้นะแล้วเราจะต้องไปตัดขาเก้าอี้เขาลง เรา ต่อขาเก้าอี้เราให้ยาวขึ้นสูงขึ้นดีกว่า งั้นโลกเราเนี่ยมันเกิดการแข่งขันกันมากมายแล้วทุกวันนี้ นะโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์ก็แข่งขันกันมากมายเยอะแยะ ก็เลยนึกถึงในมุมที่ว่าถึงเขาจะแข่งขันกันขนาดไหนแต่สุดท้าย มันจะต้องเป็นไปเพื่อการพัฒนาต้องไม่ใช่เป็นการแข่งขันเพื่อเบียดเบียนกัน
ครับ
นะก็เลยยกตัวอย่างเรื่องของสนามหญ้าเทียมของเทศบาลตำบลเกาะช้าง ที่หน้าโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม มุมนี้สวยนะเห็นครูเชฟบอกว่าเวลาพอฝนตกลงมาจะมีน้ำไหลลงมาคล้ายๆน้ำตกด้วยนะ
อ่าครับก็เป็นไปตามบริบทของธรรมชาติฮะ
ถ้าเขาจะบอกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีด้านหลังมีภูเขา
ครับ
ด้านหน้ามีน้ำจริงๆแล้วมันก็คือถ้าพูดถึงฮวงจุ้ยมันก็คือหลักของอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจ
ใช่ครับ
มองตรงนี้แล้วโอ้โหขุนเขายิ่งใหญ่ดีเหลือเกินด้านหน้ามีน้ำไหลผ่าน
ครับ
นะก็เกิดความรู้สึกที่ดี นะมันไม่ใช่มีใครมาดลบันดาลให้เกิดความดีแต่คนที่อยู่ตรงนี้รู้สึกดีกับแหล่งน้ำรู้สึกดีกับ ภูเขา
ครับ
แล้วก็เมื่อสุขภาพจิตดีการเรียนรู้ก็ดีอะไรต่างๆมันก็ดีตามไป
เป็นส่วนของธรรมชาติเลยครับ
เนาะ อนุโมทนาสาธุ บางทีแม่ก็นอนไม่หลับเรื่องของลูก แต่คิดว่าเรื่องลูกคงไม่ เนาะ ไม่มีปัญหา ตอนเด็กก็ดีตอนทำงานก็ดี เกษียณแล้วก็ดีเนาะดีทุกช่วงเวลาเลยอ่ะ อืม งั้นไม่ต้องเนี่ยหูหูสวยมากเลยกงอ่ะดูหูยาวๆไปดึงหูเขาบ่อยไหมตอนนั้นอ่ะตอน อ่าทำไมหูยาวจัง <laughs> เนี่ยดีใจไหมพระมานั่งข้างเตียงเลยอืมนี่เมื่อกี้สวดมนต์แบบว่าจับสายน้ำเกลือด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> ส่งกระแสบุญเข้าสายน้ำเกลือเลย นะ ทำให้เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก จริงๆอะหมอเขาก็รักษาเราระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าคนไข้เนี่ยต้องรักษาตัวเอง ถ้าคนไข้กินยาหมอก็จริงแต่คนไข้นอนแล้วเครียดคิดนู่นคิดนี่วุ่นวายหัวใจไปหมดนะ ยาหมอก็คงทำงานได้ไม่เต็มที่หรอก งั้นหมอเขารักษาเราสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็รักษาตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม พอบางทีไอ้ความเครียดความทุกข์อะไรมันก็ร่างกายมันก็จะหลั่งสารไม่ดีออกมาแล้วก็ทำร้ายตัวเอง มันเหมือนคนเวลาพอโกรธคนอื่นนะ โกรธคนอื่นแต่เอายาพิษกรอกปากตัวเอง อืม คืออยากจะทำร้ายคนอื่นแต่เอายาพิษกรอกปากตัวเองหมายความว่าเรากำลังนอนคิดจะไปด่าเขาไอ้ตอนตอนคิดกำลังจะด่าเขาเนี่ยร่างกายมันผลิตสารบางอย่างที่มันไม่ดีต่อร่างกายแล้วมันเหมือนกำลังกรอกยาพิษร่างกายมันผลิตสารที่เป็นพิษเข้าตัวเอง ยังไม่ทันจะทำร้ายเขาเลยตัวเองก็ทำร้ายตัวเองซะก่อนแล้ว นะอันนี้พูดให้ฟังเพื่อจะบอกว่าเราเป็นหมอรักษาตัวเอง เนาะ ดีใจได้มาเจอ ไหนลองพนมมือดิมือพนมมือ เนี่ยนิ้วยังชิดกันได้สวยเลยเห็นไหมยกปุ๊บเลยไหม <laughs> ยกปุ๊บเลย จะจะชนมือกันท่าหน่อยก็ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะดีแล้วอนุโมทนานะอ่ะรับพรนิดนึงสั้นๆ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง วันนี้ให้ให้เกาะให้จับชายพระเหลืองพระด้วยนะอ่าเนี่ยจับชายพระเหลืองพระแล้วนะเกาะชายพระเหลืองแล้ววันนี้เกาะชายพระเหลืองแล้วอาสาธุ อ่ะอนุโมทนาสาธุ อืม